เฮ้ยหนัก บ้านเราตอนนี้คือหญ้าขึ้นแบบขึ้นดีมากอะเธอแดดดีหรือน้ำดีก็ไม่รู้ เขาคอมเมนต์มาว่าต้นไม้สองต้นข้างหน้าบ้านเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่แบบอ่าเอาต้นไม้มาลงใช่ไหมแล้วก็มีแบบมูเตรูอะไรใดๆของเราที่เป็นความแบบสิริมงคลอะไรเงี้ยอ่ะแล้วตอนนี้ต้นไม้เป็นยังไง คือตอนนี้อย่างรอบบ้านเราที่เป็นต้นไผ่หรือว่าต้นไม้สูงๆในบ้านอะคือไซส์มันเริ่มสูงแบบสูงมาก คือการจะตัดอ่ะก็ไม่ง่ายตอนนี้ <laughs> จะตัดยังปวดหัวอยู่เลย ตอนนี้คือเขาโตประมาณนี้เลย เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์บ้านแบบเปิดบ้าน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนางสูงขึ้นเยอะไหมเธอ
ก็เข้าใจพี่เขาเลยว่าบางทีมันมีใบแห้งๆ แล้วเราก็อยากจะเอาใบแห้งๆออกให้มันมีแต่สีเขียวใช่ปะ
พี่เขาก็แบบผมเอาลงมาไม่ได้ครับคุณพลอย ฉันก็เข้าใจเขาแหละว่ามันสูงมากจริงๆอะก็คือต้องรอให้น้องแบบตกลงมาเอง เนี่ยพี่เขาก็ตัดยงตัดหญ้า คือพอตัดแล้วมันก็จะแบบสวยงามเรียบร้อยดูมีแบบมี feel landscape เนาะ มุมนี้ก็เป็นมุมที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะ ก็เป็นมุมที่สามารถมานั่งเล่นได้ เนี่ยอันนี้เราก็ได้มาตอนที่เราไปโรงเรียนไปทำบุญใช่ไหมแล้วก็เอามาตั้งตรงนี้ ต้นนี้เป็นต้นแอปเปิลนะจ๊ะ นี่คือต้นแอปเปิลนะเธอ เขาออกลูกด้วยแหละ ต้นแอปเปิลเมืองจ้ะต้นนี้ คือแบบพอบริเวณบ้านมันกว้างอ่ะ มันต้องดูแลให้ทั่วถึง แล้วก็สิ่งที่ต้อง maintenance อ่ะ มันเยอะมากเลยจริงๆ คือถ้าใครจะสร้างบ้านนะพลอยว่าแบบเอาที่มันแบบไซส์พอดีพอดีก็ดีนะ ถ้าบริเวณใหญ่ไปหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโห ต้องดูแลเหนื่อย ดูแลเหนื่อยจริงสระว่ายน้ำบ่อปลาเอยอะไรเอยตักใบไม้โอ้ไปดูมุมนี้ที่แบบไม่ค่อยได้พาเดินไปเราก็จะเดินลุยมาทางนี้หน่อยนะคะ คือข้างหลังเนี้ยมันเป็นสวนครัวของเรา สวนผักผลไม้ อาจจะแบบเคยเห็นกันที่เราเคยแบบให้ลูกมาขึ้นต้นมะละกอ หรือว่ามาเก็บแก้วมังกรอะไรกันอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงเนี้ยน้องสวนหลังบ้านเราก็คือรกมาก พี่แม่บ้านบอกว่าเจองูด้วยจ้า นางเดินผ่านไปผ่านมาแบบเจอน้องงูออกมาแล้ว ก็เลยถึงเวลาที่แบบ big clean ตรงนี้เหมือนกันนะ เอาให้มันแบบสะอาดสะอ้านเรียบร้อย นี่พี่จะเอาอะไรลงจ๊ะ มะละกอ พี่เขาจะเก็บมะละกอให้เราพอดีเลย นี่วันนี้มีมะละกอเนี่ยต้นนี้แหละที่น้องต้าขึ้นน่ะ แล้วนี่ก็คือแก้วมังกร แก้วมังกรนี้เดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะออกลูกแล้วแหละ แล้วก็ต้นไผ่ที่ว่าเจ้าไผ่เจ้าปัญหาของเราเนี่ยแหละจ้ะ ความสูงอลังการใช้ได้เลย มุมนี้ก็คือเป็นมุมที่เราสามารถแบบนั่งเล่นได้ แต่ตอนนี้พลอยก็จะ renovate ตรงนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าโต๊ะนี้ก็ไม่ไหวแล้ว นอกจากแก้วมังกรแล้วก็มีผักสวนครัวแล้ว เราก็มีแบบขนุนกินด้วยวันนี้เห็นพี่เขาบอกว่าได้ขนุนมาลูกหนึ่ง ตอนที่เราปลูกต้นไม้ปลูก landscape เออแอบเล่านิดนึง ตอนที่จะเลือกต้นไม้อะไรเงี้ย เลือกปลูกตามเขาเรียกว่าทั้งตามฮวงจุ้ย
จะมีหลักของคนไทยเนอะที่แบบหน้าบ้านปลูกมะยม หลังบ้านปลูกขนุนอะไรเงี้ยอาจจะได้มีคนหนุนนำ support ข้างหลังเป็น backup หลังบ้านต้องปลูกขนุนหน้าบ้านก็คืออยากให้อ่ะมีคนนิยมชมชอบคนรักคนเมตตาก็ปลูกมะยมจ้ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหลังบ้าน คือเมื่อเช้าเห็นดอกไม้แบบบานสวยมากหายไปไหนหมดแล้วว่าดอกไม้แม่ มันหุบเหรอ ฮะเขาตัดดอกไม้แม่ทิ้งเหรอ อ้าวดอกไม้แม่หายไปไหนหมดอะ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่แบบเราปลูกไผ่เนอะคือเราปลูกไผ่ทั่วบ้านแหละ คือจริงๆการปลูกไผ่อะมันมีประโยชน์มีข้อดีเยอะเลย คือแบบทั้งได้ความเป็นส่วนตัวเนาะกันพวกฝุ่นกันลมกันเวลาพายุมาอะไรมาไผ่ก็คือถือว่าแบบช่วยกันอะไรหลาย ๆ อย่างได้ แล้วในทางฮวงจุ้ยนะจ๊ะซินแสเขาก็บอกว่าไผ่อย่างเงี้ยก็จะช่วยแบบมีบารมีมีอะไรที่แบบถ้ามันสูงมันสวยมันอะไรเงี้ยมันก็ดีแหละ คือส่วนใหญ่บ้านคนจีนอะไรเงี้ยเขาก็จะปลูกไผ่กันนะด้วยความเชื่ออะไรต่างๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการเปิดบ้านมุมที่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อันนี้คือระบบน้ำก่อนหน้านี้เราใช้น้ำบาดาล แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้ทั้งประปาแล้วก็บาดาล อย่างบาดาลเราก็จะใช้กับพวกเอ่อสวนรดน้ำต้นไม้สปริงเกิลอะไรต่างๆเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นน้ำน้ำสระน้ำอาบอะไรพวกนี้ก็จะเป็นน้ำประปา อันนี้คือห้องแบบระบบน้ำของเรา มันก็จะมีความแบบมอเตอร์ ใดๆ แล้วก็การเก็บน้ำอะไรต่างๆเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำเป็นสัดเป็นส่วนเป็นห้องขนาดนี้นะ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นถังวางถังวาง แต่แบบพอระยะยาวแล้วอ่ะมันแบบฝนตกอีกอะไรอีก มันก็จะเลอะเทอะ แล้วมันก็จะดูแบบไม่ได้เลยอ่ะ เราก็เลยทำให้มันเป็นสัดเป็นส่วน มีหลังคงหลังคา มีห้องมีอะไร อันนี้คือเป็นการต่อเติมทีหลังทั้งนั้นเลย ค่อยๆทำค่อยๆต่อเติมไป ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ อันนี้ก็น่าจะเคยเห็นเพราะว่ามีคลิปก่อนหน้านี้แล้วที่แบบตอน renovate ตอนทำอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนเป็นโซนนี้ ออกกำลังกายได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆ อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะออกกำลังกายเหมือนกัน <laughs> เป็น feel แบบ outdoor ตรงนี้ แล้วก็มุมหน้าบ้านตรงนี้ก็เปลี่ยนไปใช่ไหม ปีนี้ก็ตอนนี้มีสิ่งที่เพิ่มมาคือมีควันด้วยนะจ๊ะ อันนี้เพิ่มมาใหม่ล่าสุดเลย มันก็ให้ feel ดีนะ เวลาเปิดตรงนั้นเห็นปะข้างบนนั้นก็มีควันเวลาอากาศร้อนๆเนี้ย คือควันอ่ะมันก็ช่วยดักฝุ่นได้ด้วยเหมือนกัน แล้วพอตอนเย็นๆอากาศดีๆ มันก็แบบได้ feel อยู่นะ แล้วก็เราก็ทำบ่อปลาเพิ่มเนาะ ก็จะมีบ่อปลา มีถนนตรงนี้ อย่างแบบตรงเนี้ยถ้าดูแลให้สะอาดหรืออะไรเงี้ย มันก็ detail เยอะเหมือนกันนะ เพราะมันจะคอยเขียวอยู่เรื่อยเลยอะต้อง clean ต้องทำความสะอาด แล้วก็นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกัน
คือแมวแม่เยอะมากจริงๆเป็นแม่เป็นสายมูหรือเปล่าคะทำไมแมวเยอะขนาดนี้
คือแมวกวักไงคะ เราก็ต้องกวักเรียกทรัพย์ไงคะ อันนี้ทุกคนทุกบ้านก็ต้องมีอยู่แล้วปะยิ่งใครค้าขายก็จะต้องมีแมวกวัก แต่ของฉันก็อาจจะกวักอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็อาจจะกวักแบบเก้าตัวอะไรแบบนี้ ก็ไม่ได้มูอะไรเท่าไหร่ ก็แค่แบบมันก็เป็นอะไรที่เราคิดว่าดี เราก็ทำ <laughs> ก็มีหมูทองไว้เก็บทรัพย์อยู่ตรงนี้
หยอดบ้างไหมคะ
หยอดสิ ไม่เชื่อลองยกสิ ดูสิย่ามจะยกไหวไหม
เฮ้ยหนักหนักหนักอยู่เอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะอ่ะก็ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ฉันฉันใหญ่อยู่ ก็หยอดบ้างไม่ได้หยอดบ้างงั้นต้องต้องหยอดให้เยอะๆแล้วก็มุมที่เปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวเปิดไฟก่อนอันเนี้ยก็น่าจะได้เห็นกันแล้วล่ะคืออีกอย่างที่เราชอบบ้านเราอ่ะก็ชอบความที่แบบมันโล่งแบบนี้แหละมันโปร่งโล่งสบายแบบก็มันไม่มีการกั้นห้องแต่อย่างใดเป็นทำแบบดีไซน์มาแบบนี้สไตล์นี้อยู่แล้วก็คืออ่ะมุมนั่งเล่นมุมกินข้าวมุมดูทีวีกินชาหรือมุม activity กิจกรรมอะไรในบ้านอ่ะเป็นโล่งแบบนี้ซึ่งพลอยว่าดีนะเพราะว่าเนี่ยพอลูกเราเริ่มโตขึ้นแล้วด้วยความที่บริเวณบ้านมันกว้างเนาะบางทีเรากับพี่แม่บ้านอยู่ในบ้านเดียวกันแต่ยังไม่ได้เจอกันเลยแต่พอเราทำแบบอย่างเงี้ยถึงบริเวณบ้านจะกว้างอะแต่ยังไงอะ family ก็คือได้เห็นหน้ากันได้เจอกัน
คุณจะนั่งตรงนั้นนั่งตรงนี้นั่งตรงไหนคุณก็แบบยังได้ใช้เวลาร่วมกันได้แบบรู้สึกว่าเออใกล้ชิดกันอะไรเงี้ย
ตอนนี้คุยมานานก็เริ่มหิวละเรามากินขนุนแล้วไหมครัวเราอะตอนที่ทำบ้านนะห้องครัวเป็นห้องที่ ราคาแบบโหแรงแรงแบบครัวมันต้องแพงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยอุปกรณ์ครัวหรืออะไรต่างๆอ่ะเออเราซื้อครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วไม่ต้องซื้ออีกเลยแพงแต่มันจบจริงๆสำหรับเรื่องครัวนะก็จะเป็นแบบครัวนี่แหละครัวนี่แหละครัวนี่แหละแล้วตอนแรกเราก็อุ้ยหอมขนุนมากเลยพี่สอนตู้เตอร์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออลงทุนครั้งเดียวแล้วจบเลยคุ้มค่าแต่ก็จะมีบ้างที่เป็นอย่างเงี้ยไฟฟงไฟฟ้าแล้วแบบเออถ้าบ้านไหนจะจะทำบ้านแนะนำว่าไม่ต้องก็ได้นะถ้าขี้เกียจ maintenance อะเพราะตอนนี้พลอยก็ปวดหัว <laughs> หาทำอะแบบหมายถึงว่าเราจะหาของมาเปลี่ยนอะก็ไม่ง่ายก็ต้องมาจากกรุงเทพอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางอันมันก็คือเปิดไม่ได้แล้วบางอันมันก็แบบมันก็ไม่เป็นอย่างนี้แล้วไงถ้าเลือกได้จริงๆเอาแบบธรรมชาติดีที่สุดเพราะว่าอย่างเงี้ยปุ๊บไฟดับเปิดไม่ได้นะจ๊ะไฟดับปุ๊บเธอเปิดตู้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะโซนเนี้ยจริงๆแบบมันเป็นห้องใต้บันไดที่ตอนแรกก็ไม่คิดไม่ฝันว่า <laughs> มันจะกลายเป็นแบบห้องน้องแมวได้แล้วพอดีไซน์มาแบบเนี้ยพอดีเลยเนาะมันเข้ารับกับบ้านจนรู้สึกว่าเหมือนมันมีมาก่อนอยู่แล้วอะเพราะว่าต่อเติมได้แบบเนียนกรุบมากแล้วก็ในอนาคตถ้าสมมติว่าเราไม่เลี้ยงแมวแล้วเงี้ยห้องตรงเนี้ยก็ยังเอาทำอะไรได้นะพลอยว่ามันก็แบบมันก็เป็นการ renovate ที่โอเคอะเป็นสัดส่วนดีอันนี้ก็จะเป็นแบบสวนสัตว์เล็กๆอยู่ตรงนี้ก็ต้องดูแลให้สะอาดเหมือนกันนะเพราะว่าน้องสัตว์น้องอะไรแบบตรงเนี้ยก็พี่สอนเขาก็ทำได้สะอาดสะอ้านมากเลยไม่มีกลิ่นไม่อะไรเลยตรงเนี้ยถ้าใครจำได้เมื่อก่อนอะเราวางเป็นหินความหาทำไงความสวยที่มาคู่กับความ maintenance ไงไม่ไหวกับการจะ clean หินบางทีก็ต้องยกหินออกไปล้างไป clean แล้วก็บางทีมันมีขี้จิ้งจกมันมีจิ้งจกตายในนั้นมันมีแบบอะไรใดๆต่างๆนานาบอกเลยว่าถ้าใครอยากอะไรง่ายๆไม่ต้องดูแล maintenance เยอะก็ต้องมาแบบกระเบื้องค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่น่าจะไม่เคยไม่ค่อยได้ขึ้นไปเป็นห้อง ลับที่อยู่สูงที่สุดเป็นห้องที่ถ้าใครเข้าบ้านมาแล้วก็ต้องถามว่าบนนั้นห้องอะไรอ่ะเอออยากรู้ยังว่าห้องอะไรมาตามกันมาค่ะ
อันนี้ก็คืออะไรอันนี้ก็มูเหรอ
อุ้ย
อันนี้เหรอคะอันนี้มันจริงๆมันก็ไม่ได้มูอะไรขนาดนั้นนะแต่ทุกคนชอบคิดว่าอันนี้มูอันนี้ก็คือเป็นอั่งเปาที่เวลาเราได้มาลูกได้มาอะไรเงี้ยก็จะบอกให้เอามาเก็บตรงนี้เพราะว่ามันเป็นแบบลัคกี้แบบเป็นสิ่งดีๆที่เราได้มาอะไรเงี้ยก็มาไว้ตรงนี้อันนี้แบบงานบ่งงานบวชอะไรเงี้ยเขาให้มาเราเราได้มาอย่างเงี้ยเราก็เอามาไว้ตรงนี้อะไรเงี้ยจ้ะก็จะเป็นมุมแบบของมงคล มั้ง
แล้วห้องนี้ก็แบบเป็นฮวงจุ้ยด้วยค่ะแบบว่าย่าเคยได้ยินว่าแบบให้เอารูปครอบครัวหรือคู่รักไว้ที่บันไดใช่ไหมคะ
โซนนี้ จริงปะเนี่ย
อ๋อนี่พี่แม่ไม่ได้มูเหรอคะติดเองเลย
ไม่ผนังมันว่างอยู่แล้วมันก็เป็นผนังที่โชว์รูปได้ ต้องไว้ที่บันไดด้วยเหรอ
ที่เขาบอกว่าเอาไว้ที่บันไดเนี่ยจะได้ไม่เบื่อกันจะได้แบบคือตื่นมาก็เห็นตอนลงบันไดอะไร
อะจริงหรือเปล่าเนี่ย จริงเหรอ
ไม่จริงย่าไปดู
มันได้ผลแสดงว่าทริคนี้ได้ผลเออทริคนี้ฉันว่า work ไปใช้กันได้นะคะ
อ๋อนี่เจอนี่
ใช่เราก็เลยไม่มีเบื่อกันเลย ก็คือมุมนี้ที่เราทำห้องดูหนังใหม่ใช่ไหมก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้ใช้บริเวณนี้เยอะเลยเอาเก้าองเก้าอี้มานั่งเล่นนั่งชิลกินข้งกินข้าวกันตรงนี้ได้แต่เก้าอี้โต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยก็คือใช้ของเก่าหมดนะไม่ได้ซื้อใหม่อันนี้ก็คือมีความงานเข้าเบาๆยัง renovate ไม่เสร็จด้วยความที่ล่าสุดฝนตกแล้วน้ำรั่วน้ำรั่วลงไปที่ห้องดูหนังซึ่งน้ำมาจากห้องข้างบนเนี่ยแหละนี่ก็เลยมีการแบบยังต้องคุมไว้แล้วก็ต้องทำอะไรกันต่ออีกนิดนึงก็จะเป็นมุมที่ที่สงบนะจริงๆแล้วเพราะว่าขึ้นมาข้างบนเวลาขึ้นมาแบบไหว้พระนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรเงี้ยเราก็พยายามให้ลูกๆแบบสวดมนต์อะไรเงี้ยแหละพลอยก็ค่อยๆแบบปลูกฝังเขาไปเนาะเด็กๆอ่ะมันต้องแบบมันต้องค่อยๆปลูกฝังเออก็
ยังไม่ได้เป็นแบบเมนพระพิฆเนศหรือเปล่าคะเดี๋ยวนี้ใน TikTok เนี่ยเขาจะแบบมีเมนพระพิฆเนศค่ะแบบสะสมเป็น figure อะไร
อ๋อไม่แม่ก็แม่ก็แบบก็บูชาองค์ท่านแล้วก็เราก็ก็เหมือนเป็นครูบาอาจารย์เหมือนเป็นแบบเป็นเทพที่เราก็ศรัทธาอะไรเงี้ยเนาะอย่างที่พี่เขาบอกจริงคือเคยมีพี่บอกว่าเนี่ยถ้าแบบที่บ้านมีห้องพระนะไม่ต้องซื้อเยอะคือตอนแรกๆที่พลอยจะทำโต๊ะหมู่บูชาอะจะทำโต๊ะหมู่บูชาทำห้องพระอะไรเงี้ยเราก็ไปหาพระประธานพระองค์ประธานที่จะเป็นองค์ประธานของบ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็คือด้วยความที่พอเป็นโต๊ะหมู่อะเขามีหลายชั้นใช่ปะพลอยก็รู้สึกว่าแล้วพลอยก็ต้องซื้อให้ครบทุกชั้นไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาบอกไม่ต้องไม่ต้องพลอยมีแค่องค์ประธานพอแล้วเดี๋ยวที่เหลือจะมาเอง
แบบเดี๋ยวก็จะมีวาระมีอะไรที่แบบก็จะได้มาเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฉันก็ไม่คิดว่าการเวลาผ่านไปฟึบแล้วพลอยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเยอะขนาดนี้ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะจริงๆก็ไม่ได้มูอะไรนะก็เป็นแบบนั่นแหละคือบางทีเราก็ร่วมบุญหรือมีโอกาสได้ไปทางสายบุญได้ไปเจอกับพี่ๆที่เขาอาชวนร่วมบุญทำบุญตรงไหนตรงไหนแล้วเราก็ได้ ได้เช่ามาได้บูชามาแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาบ้านเราอะไรเงี้ยเนาะก็อยู่ในห้องพระประมาณนี้ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นการเปิดบ้าน สองพันยี่สิบสาม แล้วกันเนาะ อัปเดตมุมในบ้านต่างๆ ที่แบบอาจจะยังไม่เคยเห็นกันเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์มา ใครมีไอเดียอะไรแนะนำพลอย เรื่องเกี่ยวกับบ้านยังไงก็แชร์กันเข้ามาได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ ก็จะแบบว่า โอเค Good morning ไปโรงเรียนนะลูก โอเค ตั้งใจเรียนนะ โอเค bye bye มีไปนอนต่อแล้วนะ แล้วก็เดินกลับไป อย่างน้อยก็ขอให้ได้ส่งลูกสักนิดนึง ฉันก็แบบ happy แล้ว แต่ส่วนใหญ่ถ้าออกมาแล้วอ่ะก็จะลงไปแหละ แต่จริงๆก็อยากจะแบบส่งจากตรงนี้มากเลย แล้วแม่ไปนอนต่อก่อนนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยบางวันที่มันแบบตีสามแล้วฉันก็ยังไม่นอน แล้วเดี๋ยวเจ็ดโมงฉันก็ต้องส่งลูกแล้ว